สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้ามาอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้เป็น Harley Davidson Sport Glide ค่ะลูกค้ารถปี 2019 นะคะ เป็นสีแดง Wicked Red ค่ะ สีเดิมจากโรงงานเลยนะคะสำหรับเลขไมล์คันนี้ค่ะอยู่ที่ 23,600 ไมล์ค่ะ เดินเบาหอบเสน่ห์ขนาดนี้นะคะสำหรับคันนี้ Harley Davidson Sport Glide ค่ะ สเปคของตัวรถนะคะ รถคันนี้เป็นรถปี 2019 นะคะสำหรับ Sport Glide ค่ะจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 107 Cubic 1745 CC ค่ะ ตัวรถก็เป็นสีแดงนะคะ เป็นแดง Wicked Red ค่ะ แดงแป๊ดเลยค่ะ จะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อนนะคะ ชุดบังโคลนหน้าค่ะ ถังน้ำมันบังโคลนหลังกระเป๋าหน้ากากนะคะ แดงทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับของแต่งค่ะ คันนี้ท่อเป็นของ Vance & Hines นะคะ คันนี้ cam ค่ะ 475 นะคะ กรอง S&S จูนคอม Direct Tune นะคะ ชุดโม่งค่ะ เป็นอะไรไปไม่ได้นะคะ โลโก้นี้นอกจาก Somsong ดีไซน์นะคะ แล้วก็มีชุดเครื่องเสียงมาแล้วเรียบร้อยค่ะ ชุดเครื่องเล่นนะคะเป็นของ Pioneer ค่ะ บวกกับชุดลำโพงเป็นของ HERTZ นะคะลูกค้าก็คือสามารถขี่ไปฟังเพลงไปได้เลยนะคะ ตุ๊กตาค่ะเป็นของ Big L นะคะ บวกกับแฮนด์ค่ะ สูงร่วมกัน 12 นิ้วนะคะ คาดกลางถังน้ำมันค่ะ Sport Glide แบบนี้เลยนะคะ หน้าจอเดียวค่ะ ดิจิตอลอนาล็อกปนกันดูง่ายนะคะ Sport Glide ก็จะมาพร้อมกับกระเป๋าข้างจากโรงงานเลยนะคะ ตรงรุ่นค่ะ พร้อมเดินทางนะคะ มีโม่งมาแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ ยางคันนี้เป็นยางใหม่ค่ะ ยาง Michelin Harley Davidson ปี 23 เลยนะคะ เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลยค่ะลูกค้า นี่ค่ะ รถปี 19 นะคะ สายหัวเทียนสีแดง Screaming Eagle นะคะ กระจก HD ค่ะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ มีโลโก้ HD ค่ะ ฝาครอบกระปุกน้ำมันนะคะ เบรกเนียนๆค่ะ ปุ่มประกับหัวน็อตสวยงามนะคะ คันนี้รถศูนย์ AAS Thailand ค่ะสำหรับราคาค่าตัวนะคะ ตารางการดาวน์การผ่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้เช่นเดิมค่ะลูกค้า ลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถโทรหรือทักไลน์หาแอดมินเจนได้เลยนะคะ เบอร์โทรกับไลน์อยู่มุมบนซ้ายมือค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้าค่ะลูกค้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ